ขอนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ ธรรมสวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้ขอเสนอ คาถาค้าขายดี ขายอะไรก็ขายไม่ดี ขายติดติดขัดขัด ลองว่าคาถาบทนี้สามจบ แล้วทำตาม ให้เอาใบไม้แช่น้ำ ใส่ขันเอาไว้ สวดภาวนาเสร็จแล้ว นำน้ำไปประพรมให้ทั่วร้าน จะทำให้ค้าขายคล่อง ขายดี คาถาค้าขายดี ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ โอม อิติพุทธัสสะ สุวรรณัง วารัชคัง วามะนี วาวันตัง วาภัพพยัน ละเอหิ คาชัตวันติ โอม อิติพุทธัสสะ สุวรรณัง วารัชคัง วามะนี วาวันตัง วาภัพพยัน ละเอหิ คาชัตวันติ โอม อิติพุทธัสสะ สุวรรณัง วารัชคัง วามะนี วาวันตัง วาภัพพยัน ละเอหิ คาชัตวันติ ว่าคาถานี้จบแล้ว ให้เอาใบไม้แช่น้ำใส่ขันเอาไว้ แล้วสวดภาวนา เสร็จแล้วนำไปประพรมให้ทั่วร้าน จะทำให้ค้าขายคล่อง และยังมีอีกหนึ่งคาถา ก็ว่ากันว่าคาถานี้ศักดิ์สิทธิ์เหมือนกัน ทำให้ทำมาค้าขึ้นเหมือนกัน ขายอะไรก็ขายดี มีกินมีใช้ ยิ่งขายยิ่งรวย ว่าคาถาบทนี้ อิติปิโสภควา สัมมาสัมพุทโธ อิติปิโสภควา พุทโธภควา อิติปิโสภควา พุทโธภควา อิติปิโสภควา สัมมาสัมพุทโธ อิติปิโสภควา พุทโธภควา อิติปิโสภควา พุทโธภควา อิติปิโสภควา สัมมาสัมพุทโธ อิติปิโสภควา พุทโธภควา อิติปิโสภควา พุทโธภควา และอีกคาถาหนึ่งสำหรับพ่อค้าแม่ค้า ที่นิยมเสกเป่าสามจบกับสินค้าเหมือนกันคือ พุทธัง พหูชนานัง เอหิจิตตัง เอหิมนุสสานัง เอหิลาภัง เอหิเมตตา ชมพูทีเป มนุสสานัง อิทธิโย ปุริโส จิตตัง พันตัง เอหิ พุทธัง พหูชนานัง เอหิ จิตตัง เอหิมนุสสานัง เอหิลาภัง เอหิเมตตา ชมพูทีเป มนุสสานัง อิทธิโย ปุริโส จิตตัง พันตัง เอหิ พุทธัง พหูชนานัง เอหิ จิตตัง เอหิ มนุสสานัง เอหิ ลาภัง เอหิ เมตตา ชมพูทีเป มนุสสานัง อิทธิโย ปุริโส จิตตัง พันตัง เอหิ ขอขอบคุณท่านผู้ฟังที่นำไปสวดบูชา ขอให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ร่ำรวยเงินทอง อย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจ คอมเมนต์ ให้ด้วยนะครับ สวดหรือฟังอีกรอบครับ โอมอิติพุทธัสสะสุวรรณัง วารัชคัง วามะนี วาวันตัง วาภัพพยัน ละเอหิ คาชัตวันติ โอมอิติพุทธัสสะสุวรรณัง วารัชคัง วามะนี วาวันตัง วาภัพพยัน ละเอหิ คาชัตวันติ โอมอิติพุทธัสสะสุวรรณัง วารัชคัง วามะนี วาวันตัง วาภัพพยัน ละเอหิ คาชัตวันติ อิติปิโสภควา สัมมาสัมพุทโธ อิติปิโสภควา พุทโธภควา อิติปิโสภควา พุทโธภควา อิติปิโสภควา สัมมาสัมพุทโธ อิติปิโสภควา พุทโธภควา อิติปิโสภควา พุทโธภควา อิติปิโสภควา สัมมาสัมพุทโธ อิติปิโสภควา พุทโธภควา อิติปิโสภควา พุทโธภควา พุทธัง พหูชนานัง เอหิ จิตตัง เอหิมนุสสานัง เอหิลาภัง เอหิเมตตา ชมพูทีเป มนุสสานัง อิทธิโย ปุริโส จิตตัง พันตัง เอหิ พุทธัง พหูชนานัง เอหิ จิตตัง เอหิมนุสสานัง เอหิลาภัง เอหิเมตตา ชมพูทีเป มนุสสานัง อิทธิโย ปุริโส จิตตัง พันตัง เอหิ Buddhaṃ bahūjanānaṃ ehi cittaṃ ehi manussānaṃ ehi lābhaṃ ehi mettā jambudīpe manussānaṃ itthiyo puriso cittaṃ bhantaṃ ehi. ขอขอบคุณท่านผู้ฟังที่นำไปสวดบูชา ขอให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ร่ำรวยเงินทอง อย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจ คอมเมนต์ ให้ด้วยนะครับ